ฮัลโหล Guten Tag สวัสดียามบ่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วก็ทำแนวกินนะคะ วันนี้ผัดหมี่นะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ผัดหมี่ค่ะ วันนี้อยู่ที่หนึ่งองศานะคะ ตอนแรกก็สิติดลบนะคะ พี่น้อง คือเก่าคือเดิมเนาะยายแก้วคนเดิม เพิ่มเติมคือทำอาหารทุกวันหลังเลิกเรียนนะคะ วันนี้ยายแก้วก็มีผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่นี่ ผัดหมี่ดูห้องครัวยายแก้วก่อนนะคะ ห้องครัวโลกโลกนะคะ ผัดผัดหมี่อ๋อผัดหมี่อ๋ออ๋ออ๋อผัดหมี่เบิ้งผัดหมี่ผัดหมี่อุดรธานีนะคะ เป็นจะแซ่บบ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละอาหารหลังเลิกเรียนนะคะ